สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาติดตามรายงานข่าวกับประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมในด้านการศึกษาบ้างครับ มาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญครับ โดยครับมีนางดุจดาวครับสิริวานครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญครับ ท่านก็เพิ่งได้ย้ายมาใหม่ครับ ก็ได้ประชุมบรรยายพิเศษครับมอบนโยบายด้านการศึกษาครับแนวทางการปฏิบัติงานในปี 2567 ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีนายสมศักดิ์ภูลเชื้อ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะครับ ก็ได้เข้าร่วมประชุมครับอย่างพร้อมเพรียงกันและท่านรองผู้อำนวยการสมศักดิ์ก็ยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวอยู่ตลอดว่าครับก็ได้ออกเยี่ยมเยียนครับโรงเรียนในสังกัดครับเป็นกำลังใจให้กับคณะครูเยี่ยมนักเรียนแล้วก็ครับเพื่อให้ครับการศึกษาครับโรงเรียนได้ครับมีการศึกษาให้เด็กนักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุขมีความปลอดภัยนะครับ ในด้านท่านรองผู้อำนวยการวีรชัยก็ยังได้กล่าวนี่ครับในด้านการศึกษาและด้านกีฬานี่ครับกับผู้สื่อข่าวก็มาเล่าสู่ฟังครับ ตลอดทั้งผู้อำนวยการกลุ่มงานในสำนักงานเขต และก็ครับบุคลากรทุกฝ่ายก็เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันครับนี่สร้างความอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตก็ได้มอบนโยบายด้านการศึกษาและแนวทางการปฏิบัติครับงานปี 2567